ป๊าป๊า นั่นใครอะ
ทักทายซะสิ ลิเลียน เด็กคนนั้นคือเจ้าหญิงบิเบียนา
ลิลี่เป็นเจ้าหญิงนี่นาป๊าป๊า ที่นี่มีแค่ลิลี่คนเดียวที่เป็นเจ้าหญิงไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่หรอก เป็นเจ้าหญิงทั้งคู่นั่นแหละ
ไม่เอา ลิลี่ไม่ปลื้ม
น่าดึงลิ้นออกชะมัด พอเห็นแบบนี้ก็อดนึกถึงเนื้อหาในนิยายเล่มนั้นไม่ได้เลย ลิเลียน หญิงสาวที่ทำให้ผู้คนในพระราชวังตกอยู่ในภวังค์เพราะภาพลักษณ์อันน่ารักสมบูรณ์แบบซึ่งต่างจากนิสัยใจคอจริงๆของเธอโดยสิ้นเชิง ถ้าปล่อยไว้แบบนี้มีหวังยัยเด็กลิ้นไก่สั้นนี่คงต้องกลั่นแกล้งฉันแน่ๆ แต่เสียใจด้วยนะ ฉันน่ะไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของเธอเด็ดขาด พอดีพ่อมีธุระต้องไปสะสางต่อ ฉะนั้นก็รีบๆทำความรู้จักกันให้เรียบร้อยซะ
หวัดดี ฉันชื่อบิเบียนา เธออย่าคิดที่จะมาแย่งตำแหน่งของฉันนะ ยังไงทุกคนก็รักฉันแค่คนเดียว ล้มเลิกความพยายามที่ไร้ประโยชน์เสียเถอะ
โอ้โอ เจอกันครั้งแรกก็พูดจาไม่เข้าหูซะแล้วสิ ไหนขอดูหน่อยซิว่าเธอจะทำตัวเก่งไปได้สักกี่น้ำ
ไม่ต้องห่วง ฉันไม่สนใจตำแหน่งอันสูงศักดิ์ของเธอหรอก แต่ถ้าเธออยากใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแล้วก็อย่าเผลอเข้ามายุ่งกับฉันล่ะ ว่าไงนะ
เสด็จพ่อ เอเชเรียนขออนุญาตเข้าเฝ้าครับ
อุ๊ย ตาย หล่อจุง
นี่มันคืออาหารตาชั้นยอดเลยนี่นา เด็กคนนี้คือน้องสาวของผมสินะครับ ใช่แล้ว ต่อจากนี้เธอจะมาอาศัยอยู่กับเราที่นี่ ดังนั้นฝากลูกดูแลเธอให้ดี ความสวยคงจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวสำหรับคนขี้เหร่อย่างเธอสินะ
จริงสิ ในนิยายก็บอกไว้ว่าสองพ่อลูกปากตะไกกันทั้งคู่ เพราะหน้าตาเหมือนพี่เลยขี้เหร่แบบนี้ไงล่ะ พี่เอเธอร์ ลิลี่กำลังเรียกพี่อยู่นะคะ
ลิเลียน ทำไมเธอยังพูดไม่ชัดอยู่ล่ะ ดูเจ้าหญิงที่มาใหม่สิ พูดชัดแจ๋วเลยนะ
นักเขียนคะ เขียนเนื้อเรื่องแบบนี้เยอะๆเลยนะคะ หนูรู้พี่รักหนูถึงพี่จะพูดแบบนั้นก็ตาม
เปล่าเลย ฉันไม่ได้รักใครเป็นพิเศษทั้งนั้น แต่ฉันแค่เกลียดเธอเป็นพิเศษเท่านั้นเอง
แล้วไงคิดว่าฉันชอบนายมากนักหรือไง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย